ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ หลังจากที่เรามีการ cut เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลงเป็น color cream ก่อนที่เราจะลงเราควรจะต้องดูผิวหนังเขาก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นแผลฝีหนองหรือตุ่มพุพองไหมหรือเป็นจุดแดงต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่าครูบาอาจารย์นะครับเขาได้สั่งสอนเลยนะครับอ๊อดมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับหรือที่ฝรั่งเศสอ๊อดเอาเทคนิคอาการทำงานในแนวของยีนหลุยดีฟรอสนะครับเดสปารีสหรือเป็นอเล็กซองนะครับ เดสปารีสตลอดจนถึงลอรีอัลเดสปารีสครูบาอาจารย์เขาสอนสั่งเลยนะครับว่าการทำเคมีทุกตัวนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแล หรือลักษณะของการดูผิวหนังเขาก่อน ก่อนที่เราจะลงเคมี ต่างประเทศนะครับว่าถ้าเกิดเราผิดพลาดตรงนี้เขาฟ้องร้องเราได้มากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนที่ดีงามก็คือการเช็ค หรือการดูก่อน แต่เขาไม่เป็นนะครับนะ แต่ผมช้ำอาจจะใช้ตัวอาหารผมตัวบำรุง หรือใช้ตัว repair เพื่อดูแลหรือปกป้อง วันนี้อ๊อดใช้เป็นกึ่งของสีหรือเป็นน้ำตาลนะครับ หรือเป็นนะครับ brown นะครับ หรือเป็นน้ำตาลธรรมชาติ number 4 นะครับ การที่เราใช้เป็นน้ำตาลธรรมชาติ <coughs> ความหมายก็คือการที่เราปกปิดในกึ่งลักษณะของผมขาว ที่ผมในแบบเขามีกึ่งของ white hair อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนจบงานอ๊อดใช้เป็นแชมพูหรือการล้างในกึ่งของแชมพู หรือบำรุงลักษณะของเส้นผม ปลายลายชายแนวที่เราหมักหรือการสครับ หรือการปรับในลักษณะของผิว อันนี้ก็คือการดูแลบำรุงเส้นผมนะครับ อ๊อดวันนี้นะครับอ๊อดสมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ KTO Bar Academy เอาเก็บความรู้นะครับ หรือเทคนิคหรือการทำงาน หรือเอาความรู้ในแขนงของงานสีผมนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ <coughs> ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ <coughs> กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงาน <coughs> เดินหน้านะครับ หรือก้าวต่อไป จบงาน change color นะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาสระ เราใช้สครับนะครับ Comfort แชมพูเพื่อล้างสีที่ตกค้างนะครับ <coughs> หรือติดขอบลักษณะของเส้นผิวหนังนะครับ ส่วนการใช้เป็น lightweight นะครับ Moisturizing Mask นะครับ อันนี้ก็คือการหมักหรือการดูแลหรือลักษณะของเส้นผมนะครับ ครับการทำงานหรือการเผยแพร่ที่ออสแชร์ 4 ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดนะครับเอคมครับ SOMJIT ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกที่ออส cut หรือการตัดในกึ่งของรองทรง 2 อย่างที่เห็นนะครับก็คืองาน change color หรือการทำสีในกึ่งลักษณะของ brown หรือเป็น number 4หรือสีน้ำตาลธรรมชาติ จบที่ออสบอกเกริ่นแล้วว่าเราใช้เป็นสครับ Comfort แชมพูหรือเป็น lightweight ครับ Moisturizing Mask ก็คือการบำรุงหรือลักษณะของเส้นผม ส่วนการไดร์การเซตหรือการปรับลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือการจัดลักษณะของรูปแบบครับวันนี้ผมและทีมงานครับตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผม KTO by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จบงานจะเห็นนะครับ color cream ออกมาเป็นน้ำตาลหรือน้ำตาลธรรมชาติ ขอบลายใช้แนวไม่มีการติดเหนอะหนะนะครับนะ ส่วนนะครับอาการดูแลบำรุงลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือการ เน้นหรือการลักษณะของการ ไล่หรือเก็บลักษณะของทรงครับจบการไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรง ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมูล หรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสอีกครั้งนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานก้าวต่อไป ทรงผมจะเห็นนะครับลองทรงออกมาได้สวย color cream หรือเป็นสีออกมาดูเทคนิคมาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นในงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของรองทรงนะครับ งาน cut งานตัดออสเริ่มลักษณะของการ cut หรือตัดในโซนของซิกด้านจร กรอบลายชายแนวโดยที่โซนของซิกด้านจร ที่ออสใช้หวีบาง กดให้แนบ หรือปลายกระดก เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ให้ออกมาลักษณะของงานเด่น หรืองานผิวหวานนะครับ ส่วนการเก็บออสใช้หวี หรือการตั้งฉาก หรือการวาดไล่ลาย ความหมายก็คือจากขอบในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราใช้หวีบางกดให้แนบ เราก็ค่อยยกชั้นนะครับ หรือการไล่ลายขึ้นไป ให้อยู่ระดับคิ้วนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค หรือการทำงาน หรือการวางรูปแบบที่ออสคัดหรือการตัดในกึ่งลักษณะของผมชาย เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาโค้งมนในช่วงต่อในลักษณะของโซนของซีกด้านบน กรอบลายชายแนว ที่เราคัดหรือการตัดนะครับ หรือเก็บลักษณะโซนของซีกด้านบน เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมา ลักษณะของผิวนะครับ หรือลักษณะของความหวานนะครับ เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ตลอดจนถึงโหนกผม หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงาน ส่วนการเก็บในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู ที่เราโค้งมนนะครับ หรือเก็บลักษณะของการไล่ หรือการเก็บลักษณะของชายผม อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางรูปกรอบ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกในลักษณะของการโค้งมนในลักษณะของความทุย อันนี้ก็คือเทคนิค <coughs> หรือการทำงานหรือการดีไซน์ หรือการออกแบบในลักษณะของศีรษะหรือหัวข้อออกมาได้ทุย ส่วนการเก็บหรือลักษณะของการไล่ในโซนของซีกด้านข้าง ความหมายก็คือการที่เราใช้ clipper ตกแต่ง หรือการดีไซน์หรือการออกแบบในลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัด หรือการตั้งองศา วางฉาก วางลาย วางแนว หรือวางลักษณะของโซนของซีกด้านบน ตลอดจนถึงปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง กรอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ตลอดจนถึงชายลายแนวในโซนของซีกด้านล่าง อันนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของท้ายทอย หรือตีนผมนะครับก็ออกมาได้ smooth หรือลักษณะของขาวนวลกลืน ตรงนี้คือเทคนิค คือการทำงาน คือการวางรูปแบบหรือการดีไซน์ที่ออส สมจิตนะครับ หรือดิสพักดี หรือเป็น KTO by Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาสายงาน เอาความรู้ในแขนงกึ่งของผมชาย มาเผยแพร่ มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาหลักการได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้อ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากงานคัดหรืองานตัดที่อ๊อดวางฉาก ความหมายก็คือปลายลายชายแนวหรือฉากผม ที่เราเน้นลักษณะของโหนกผม หรือลักษณะของความทุย จากการโค้งมนนะครับในรูปมงกุฎ รูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ต้องการในศีรษะ โครงสร้าง ศีระลายแนวหรือหัวก็ทุย เสร็จแล้วอ๊อดมา trim มาเล็มหรือมาใช้หวีบางเก็บลักษณะของชายผม หรือไล่ลักษณะของโหนกผม เพื่อต้องการให้ศีรษะ โครงสร้าง ศีระลายแนวเขาออกมาได้ทุย หรือลักษณะของความเด่นชัด ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับ หรือเอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบนะครับ อย่าลืมนะครับการทำงานหรือการวางรูปแบบ ความหมายก็คือการบางครั้ง เรามีการคุยหรือสอบถามนะครับ ว่าเขาต้องการสั้นนะครับกลาง นะครับ หรือยาวนะครับ อันนี้ต้องยอมคุยกันนะครับนะ บางครั้งนะครับเรายังไม่เข้าใจดีนะครับว่านะครับน้องนะครับหรือในแบบเขาต้องการสั้นยาวอยู่ขนาดไหน สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการคุยนะครับ หรือการบอกกล่าวกันนะครับ ว่าวันนี้เขาต้องการตัดเป็นกึ่งรองทรง สูงต่ำกลางสั้นหนาบาง อันนี้แน่นอนนะครับ การทำงานที่เราทำจะได้ออกมาได้เป๊ะตามที่เขากำหนด เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของซิกด้านจร ความหมายก็คือปีกลายชายแนวในโซนของซิกด้านจรด้านซ้าย ที่เราขยับนะครับ หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ปลายลายแชร์แนวในโซนของซิกด้านบน กรอบลายแชร์แนวในโซนของซิกด้านข้าง กรอบลายแชร์แนวในโซนของโหนกหลัง ตลอดจนถึงการไล่หรือเก็บลักษณะของกรอบ ในโซนของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคลอเคลีย อันนี้ก็คือการเอาหลักการในการทำงาน ส่วนการใช้หวีบาง กดด้านข้าง หรือกดด้านท้ายทอย ตลอดจนถึงกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านล่าง หรือลักษณะของการไล่ ในกึ่งลักษณะของศีรษะทุย อันนี้ก็คือการสร้างหรือการเก็บลักษณะของรูปแบบ ส่วนการดึงในโซนของซิกด้านหน้า ที่เราคัดหรือตัดในกึ่งของผมม้าเราปัดนะครับหรือเสยไปในโซนของซิกด้านหลัง ขอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซิกด้านบน อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการเก็บในโซนของหลังหู หรือลักษณะของคลอเคลีย ตลอดจนถึงโหนกผม รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อย่าลืมนะครับ โครงสร้าง ศีระ ลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart เขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัด เราควรจะต้องตัดลักษณะของการโค้งตามโครงสร้างสีละลายแนว อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการเก็บในโซนของปีกของด้านข้าง ความหมายก็คือบางครั้งกรอบลายชายแนวที่เราคัดตัดไปแล้ว ปลายลายชายแนวที่เราคัดตัดยังกรอบยังดูหนาขึ้น สิ่งที่ง่ายสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการคัดหรือการตัดนะครับในลักษณะของทรง อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนออสยกในโซนของโหนกผม ความหมายก็คือการเก็บในโซนของซีกด้านบน ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง กรอบลายชายแนวในโซนของโหนกผม ตลอดจนถึง crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านข้าง อันนี้ก็คือหัวใจหรือหลักของการทำงาน ส่วนการเช็คหรือการเก็บลักษณะของทรง เราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือกรอบของทรงเขาออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ การทำงานหรือการดีไซน์ในออกแบบลักษณะกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงผมชายฟรีสไตล์เพื่อนน้องนะครับทุกๆท่าน เราก็สามารถ apply หรือดัดแปลงได้ครับ อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องศึกษานะครับหรือพัฒนาได้ทางช่อง TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok นะครับอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกที่ออสใช้ clipper ตกแต่งลักษณะกรอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราดึงหรือการโค้งมนตามศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวเพราะจึงมีผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปในช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย ในแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ออสประสบความสำเร็จ ก็คือได้เป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย หรือเป็นแชมป์ผมแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์นะครับได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรี หรือในชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกอยู่ ดีใจครับต้องยอมรับความจริงว่าเราเป็นกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวผมหญิง เราประสบความสำเร็จเป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีเราได้เป็นแชมป์ผมนะครับสุภาพบุรุษ สิ่งที่ดีนะครับก็คือได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีหรือในชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ ส่วนเพื่อนพ้องหรือชาว FC ทุกท่านมีการตอบถามหรือมีการชื่นชม อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน แล้วออสยังนะครับมีการแพนแชร์ไปทางช่อง YouTube เพียงพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube อาจจะเป็นงาน color นะครับ งานสีที่อ๊อดไปศึกษาเรียนรู้ที่